โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ในวิดีโอ part นี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปสู่ในส่วนของการ generate model โดยใช้ Gii Code Generator นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับในส่วนของการ config อะไรต่างๆนะครับ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมจากวิดีโอที่ผ่านมานะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ Model Generator นะครับ เราก็คลิกเข้าไปสร้างโมเดลกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างโมดูลสร้างฟอร์มสร้างโค้ดสร้าง controller นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เรามาสร้างโมเดลกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งโมเดลนะครับเป็นส่วนที่เราจะเชื่อมต่อกับ Database นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ชื่อตารางที่อยู่ในฐานข้อมูลเรานะครับ โดยตารางที่อยู่ในฐานข้อมูลเราคือเรามีตาราง 2 ตารางนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผม delete ออก delete โอเคโอเคนะครับ ก็จะมีตารางอยู่ 2 ตารางนะครับ ซึ่งดูในฐานข้อมูลเรานะครับ ตรงนี้นะครับมี 2 table นะครับนะตัวแรกที่เราจะ gen นะครับโมเดลคือ product type นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อของ table เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งในขณะที่เราพิมพ์เนี่ย มันก็จะมีชื่อมาให้เราเลือกนะครับ ซึ่งผมลองใช้ Google Chrome เลือกแล้วมันข้างล่างมันไม่พิมพ์ให้เรานะฮะ เราอาจจะต้องพิมพ์เองนะฮะ PS โอเคนะครับ ก็จะได้โมเดลคลาสลักษณะนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็ให้มันชื่อเหมือนกันกับชื่อ table นั่นเองนะครับ ก็ทำการ preview แล้วก็ทำการ generate นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว product type อันที่ 2 ก็คือตาราง product เรานะครับโอเคนะครับ preview แล้วก็ generate นะ build relation เนี่ยเราติ๊กไว้อยู่แล้วนะครับ generate โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับในการ generate model เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะครับว่าโมเดลที่เรา gen ออกมา มันจะมีหน้าตาลักษณะไหนนะครับ ซึ่งหลังจากที่โมเดลได้ถูก gen ออกมา มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์โมเดลนะครับ ตรงนี้นะฮะ คลิกดูนะครับ ก็จะมี product type นะครับ ที่เรา gen ขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ product นะครับ มี 2 อันนะครับ โอเค เราก็ไปตั้งค่านิดหน่อยนะครับในส่วนแรกเห็นไหมครับ product table name คือ product type นะครับอันนี้ชื่อตามชื่อตารางเลยนะครับแล้วก็จะมีการเซตค่าไว้อยู่นะครับว่า product type มีความยาวสูงสุด 100 ตามที่เราใส่ใน ER นะครับ product type นะครับ save on search ตัวที่เรา สนใจอีกอันหนึ่งก็คือ relation นะครับ ก็คือ has many ใช่ไหมครับ ตาราง product type has many ไปที่ตาราง product นะครับ โดยลิงก์ไปที่ module product นะครับ โดย อยู่ใน field ที่มีชื่อว่า product type id นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี้ก็ มันก็จะมีส่วนที่จะเป็น attribute label นะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่านะครับ ตัวที่เราเปลี่ยนภาษาไทยมันจะไปโชว์อยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือ ตั้งชื่อ ไม่แน่ใจว่าประเภทสินค้าหรือหมวดหมู่สินค้า เป็นชนิดสินค้านะครับ เราก็ตัวนี้ใส่ copy มาเลยก็ได้ โอเคนะครับ เป็นชนิดสินค้า save นะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอื่นๆก็เดี๋ยว ค่อยเรียนรู้กันต่อไปนะครับ เราเปลี่ยนตัวแสดงผลแล้วนะครับ โอเค ไปดูในส่วนของ Product บ้างนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Product เนี่ย จาก ลักษณะของ many to one เนี่ย ก็คือ reverse กลับเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของคำว่า belong to นะครับ เมื่อกี้เป็น has many ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ นะฮะแต่ว่าตัว product ก็จะกลายเป็น belong to นะครับ ก็ belong to ไปยัง product type นะครับ โดยเอา product type id เนี่ย เป็นตัว belong to ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ภาษาไทยได้นะครับ ในส่วนของ attribute label นะครับ เป็น label เวลาที่มันโชว์อยู่ใน table โชว์อยู่ในฟอร์มนะครับ ชื่อสินค้านะครับ รายละเอียด สินค้านะครับ ราคานะครับ บันทึกเมื่อ นะครับ แล้วก็ save โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะครับว่า จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูหน้าตานะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปดูใน part ต่อไปดีกว่านะครับ part นี้ผมจะกล่าวถึงในเรื่องของการ generate model อย่างเดียว โอเคนะครับ ใน part ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ controller แล้วก็เรื่องของการ generate CRUD นะครับ เดี๋ยวผมจะพา generate นะครับ โอเคนะครับ ก็ ส่วนของการ generate model ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เราไปดู ในวิดีโอถัดไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ